ทุกคนมาดูเหตุการณ์ที่เปิ้ลเจ็บตาแล้วใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ประมาณนี้ได้ไหมครับพี่
เอ่มเอ่มได้
นี้เปิ้ลไม่มีตัวช่วยเอาเท่าที่เปิ้ลไหว
วัน เบลอไปหมดเลยค่ะพี่บี
คนที่สายตาสั้นจะรู้ค่ะว่านี่คือความพินาศ
พี่นุ้ยได้แล้วของหนูเดี๋ยวก้มเอา
ได้แบบเบลอๆ
ซึ่งวิธีเอาตัวรอดของเปิ้ลก็คือ ก็ไม่ต้องอ่านตาม prompter ค่ะ อธิบายตามที่ตัวเองเข้าใจก็พอ
คุณผู้ชมคะไปกันที่จังหวัดตราดกันบ้างเช้ามืดที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสี่กว่าๆนี่เองนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
คือถ้าหันไปหาพี่นุ้ยเนี่ยก็แปลว่าไม่ได้อ่านตาม prompter แล้ว เน้นหันไปคุยไปเมาส์กับเพื่อนข้างๆแทน
มาขวางหน้ารถเอาไว้เลยแล้วก็ถือปืนไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปรับผู้ป่วยที่อยู่ในซอยค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
ข่าวเหตุการณ์แนวสังคมเนี่ยเล่าไปได้เลยไม่ต้องตาม prompter ก็ได้ แต่จะมีข่าวอีกประเภทหนึ่งที่ต้องอ่านโปรยตาม prompter เป๊ะๆให้ทุกคนลองจับผิดดูนะคะ
เพราะว่ามีครบรสเลยทั้งเขาป่าแล้วก็ยังมีเขาป่าแล้วก็ยังมีนาเลด้วยนะคะ
หยีตาไปเลยค่ะ ก็มันมองไม่เห็นน่ะ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ก้มอ่านไปเลยค่ะ
และยังเป็นเมืองศิลปะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคค่ะ
ผู้ประกาศหญิงส่วนมากไม่ค่อยใส่แว่นกันค่ะ เพราะอาจจะดูบุคลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แก้สถานการณ์กันไปตามหน้างานละค่ะ